อ่ะพี่ตัวตลกพี่ตัวตลกหัวแตกอ่ะดูป้าทำอะไรอะแฮะ ป้ามันคืออะไรอะ
อุนจิ
อุ้นเจียว อุ้ยคุณหมอทำไมรถคุณหมอพังแล้วอะ ป่าคุณหมอไม่ได้ใส่ชุดคุณหมอคุณหมอใส่ชุดเอลซ่าผ้าคลุมเอลซ่า หนูเป็นหมอเหรอลูกหรือหนูเป็นเอลซ่าครับ
หมอผีหมอผีหมอผี
หมอผีเหรอเดี๋ยวหนูใส่เอแฮใส่ให้น้องเขาไม่ชอบอันนั้นมั้ง คุณหมอเขาจะรักษาคนไข้เปล่าอุ้ย คุณหมอคะ
คุณหมอคุณหมอ คุณหมอต้องใช้คุณหมออื่นแล้วคุณหมอไม่สบายใช่เปล่า
ฟ้าเร็วๆลูกอยากได้
ทำตัวอะไรดีล่ะ
ตัวอะไรดีล่ะอย่างกระเสกได้ป้าทำไมต้องมือสั่นด้วยอะบิดไปมือสั่นป้าทำตัวอะไรทุกคนทายเร็ว ดูไม่ออกเลยอะไม่ใช่เก่งนะมั่ว ดูป้าทำอะไรอะแฮะ ป้ามันคืออะไรอะ
อุนจิ
อุ้นเจียว
พี่ปามขอบคุณพี่ตัวตลกก่อน
คนไหนคือพี่ตัวตลกคะ อ๋อ
ดาบมันทำไงนะคุณ
ใครถือให้ไหม
โอ้ เปิด YouTube เถอะทำไม่เป็นเหมือนกันนะจะสำเร็จไหมมาลุ้นกันอันนี้เป็นแผนกสูบลมครับ แผนกสูบลมครับช่วยหน่อยครับช่วยสูบหน่อยครับ เครื่องสูบยังจะสูงกว่าหนูแล้วลูกไหวไหมครับไหวไหมครับอุ้ย อายุโอเค อ่ะพี่ตัวตลกพี่ตัวตลกหัวแตกอ่ะฟ้าเปลี่ยนเป็นคันธนูแล้วกันเพราะมันอันนั้นไปอ่ะเปลี่ยนแล้วกัน
แล้วจบแล้ว
ดึงแล้วแตกเลยไง นายฟ้าทำสำเร็จแล้วทุกคนพวกเรา
ขอบคุณค่ะ
นายโชว์หน่อยค่ะเย้ดาวฝีมือป้า
ถือหน่อย
นะทำมาอีกรู้ละง่ายมาก
ถ้าป่าเรามีลูกโป่งเราก็จะไปบอกเพื่อนเลยนะว่า เราทำได้แล้ว
พี่ป้าดัดลูกโป่งให้อะครับไม่สนใจเลยเหรอครับกินขนมอย่างเดียว <laughs> ขำด้วยนั่นไงอันนั้นหมาม้าทำนะเห็นไหมดาบหมาม้าฟุบเดียวป๊าป๊ายังงงเลยอะ ดาบมันไม่ยากเลยเห็นไหมแค่นี้เองหมาม้าก็ทำได้ ไม่ได้ดู YouTube ด้วยนะเนี่ยอันนี้จินตนาการเองล้วนๆไหนไหนป๊าป๊าได้กี่อันแล้ว นี่คือและนี่คือหมาตัวแรกในชีวิตของป๊าที่ป๊าดัดออกมาให้ลูก ไหนหมา
ทุกคน
ไหนหมาลูก
เอาหมาไปที่อื่น
อ๋อนี่หมาใช่ไหม เฮ้ยหมาพร้อมสายจูงอ่ะเลิศมากป้า Chouhae จูงโชว์หน่อยจ้าตรงนี้หน่อยจ้า
แต่มันไม่มีขาแต่มันไม่มีขา
เออมันก็เหมือนแหละแม้ว่ามันจะไม่มีขามากๆแต่ว่า
แล้วเราก็ต้องตัดอันนี้ออกไป
มันก็มีปากมีตาด้วยนะดูสิ แล้วก็หางยาวมากอ่ะเอาผลงานล่าสุดของป๊าป๊า Chouhae คืออะไรอ่ะ
ต้นรัก
ต้นรักอ่ะ เดี๋ยว หัวมันแปลกๆกันเนาะเหมือนป๊าเอาหมามาผสม
นี่ต้น
ป๊าทำหมายาว
ยีราฟ
เหมือนหมา
แล้วนี่เอ้า หัวกลับด้าน
ไม่ใช่หมาหรอ
แม่ก็อยากได้ยีราฟเลยซื้อให้ตัวนึง
หรอ ป๋าเลยใช่ไหมซื้อยีราฟให้ลูกอ่ะเดี๋ยวนะ
เขียนบ้าง
ให้ไปตกแต่งนะอ่ะ
ยีราฟเป็นฝีดาษเหรอ โอ้โหป้านี่ฝีมือไม่ธรรมดานะทำยีราฟได้ด้วยอ่ะ
ขอก่อนนะ
Chouhae ขาลายยีราฟของหนูดูแปลกๆเหมือนกันนะลูก
จริงๆมันก็อาจจะมีเป็นกากาศครับกากเกลื่อน
กากเกลื่อนอ๋อ
ตัวต่อไป
อะไรคะ พูดได้ด้วย
กุ้ง
โอ้ยคนนี้มันทำอะไรเนี่ยเทพเหลือเกิน
สวยมาก
แล้วตัดภาพมาที่ยีราฟของเรา ก็คล้ายๆกันนะ ฝีมือก็คล้ายๆกันป๊า
นี่เวดดิ้ง
เออคล้ายๆกันนี่นี่ไงคล้ายกันนี่
จะแตกก็ตรงเนี้ยดูนะ เนี่ย
ป๊าทำได้ป๊าทำได้ หนูจะ ไปสงครามเหรอลูก หนูเตรียมอะไรบ้างคะ
สงครามมันน่ากลัว
เหรอคะแล้วหนูเตรียมอะไรไปบ้างคะที่อยู่ ในเหน็บไว้รอบเอวเนี่ยอะไรคะ
กระเป๋า
กระเป๋าฮะไหนกระเป๋า ไม่ใช่ลูกธนูเหรอลูกขอดูหน่อยค่ะมีอุปกรณ์อะไรบ้างคะ
ปีศาจมาแล้ว
มีอาวุธอะไรบ้างคะเอานี่ไงดึงลูกธนูยิงธนูยิงผิดด้านลูก โอ้โห ลูกยิงผิดด้านค่ะ ไอ้คันธนูมันผิดด้านลูก
ตัวไม่เป็นเรื่อง
เอาดาบมาสู้เลย ขอชักดาบใหม่ขอชักดาบใหม่หน่อย เอาดาบมาจากกางเกงที โอ้
มาครับ
เอายิงธนูสิ
ติดฟัง
อันนี้มันยิงเข้าตัวเอง ยิงมันเข้าตัวเองดิลูกมันไม่ไปข้างหน้านะลูก
Here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where Are you? Here I am, here I am, how do you do?
แกงสามช่อค่ะ